อำเภอกะพ้อ สุสานโต๊ะเภา เล่าขานตำนานช้างเผือก และนกเงือก แตะทะเลหมอก ลัดเลาะน้ำตกนาวิน เยือนถิ่นกริดใหญ่ ผจญภัยเขามะแนดาแล
นายสมศักดิ์ ทิพย์มณี นายอำเภอกะพ้อ ขอเชิญชวนมาท่องเที่ยวศึกษาประวัติศาสตร์ และท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติของชุมชนท่องเที่ยวอำเภอกะพ้อ ที่มีอยู่หลากหลายในพื้นที่อำเภอกะพ้อ กล่าวคือ ตามรอยประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย กับตำนานสุสานเจ้าหมื่นเจ้าเภา จากคำบอกเล่าของบรรพบุรุษได้เล่าต่อๆกันมา จากรุ่นสู่รุ่น ว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ได้มีนายทหารคือ เจ้าหมื่นเจ้าเภา ซึ่งเป็นผู้ดูแลช้างกษัตริย์ในสมัยนั้น ได้ตามหาช้างเผือกงาดำ และได้สูญหายในระหว่างการทำสงครามที่ปัตตานี จะกลับหัวเมืองไม่ได้ เกรงกลัวต่อโทษอาญาถึงชีวิต จึงได้ตัดสินใจตั้งรกรากถิ่นฐาน และได้อาศัยอยู่จนเข้าศาสนาอิสลาม แต่งงานกับลูกหลานคนที่นี่ และมีลูกหลานสืบต้นตระกูลได้แก่ ตระกูลศรีบาท ซีบะ พระศรี สีทอง จันทอง เจ้าเภา โต๊ะทอง และหลักเพชร โดยมีมรดกตกทอด ซึ่งเป็นหลักฐานจนถึงทุกวันนี้ ได้แก่กระดิ่งช้างหนึ่งคู่ หอกหนึ่งคู่ เพศผู้เพศเมีย และปี่หนึ่งเลา สุสานเจ้าหมื่นเจ้าเภา ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ด บ้านเจาะกระเพาะใน ตำบลกะรุบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี
บ้านเจ้ากะพ้อใน ชมทะเลหมอกเขาบูโด สูดอากาศบริสุทธิ์ยามเช้า ณ ทะเลหมอกบูโดที่รัก กิจกรรมการเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ส่องนกเงือก หลากหลายสายพันธุ์เช่นนกเงือกหัวแรด นกกบ กาหัง กาเขา กูกี ชนหิน และนกเงือกหัวงอก ได้ที่เทือกเขาบูโด นอกจากนี้เรายังมีที่พักโฮมสเตย์กลางหุบเขา และทานข้าวยำแต่ออ พร้อมเครื่องเล่น ชิงช้าไม้ ชิงช้ามง อาหารพื้นถิ่น และของฝากกล้วยหักมุกอบเนย ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย มาแล้วจะรู้ อยู่แล้วจะรัก น้ำตกนาวิน อยู่ในบริเวณยอดเขาน้ำค้างของเทือกเขาบูโด ลักษณะของน้ำตกแยกเป็นสองสาย แล้วไหลมาบรรจบลงสู่แม่น้ำสายบุรี จุดเด่นคือความสวยงาม บริเวณลำธารที่ยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตร เหมาะแก่การเล่นน้ำ ตั้งอยู่บ้านบลูกาหมู่สี่ ตำบลกะรูบี อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี
อำเภอกะพ้อเชิญชวนชมกริชใหญ่ที่สุดในโลกตั้งตระหง่านอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอกะพ้อเรียนรู้กับถิ่นกริชศาสตราวุธท้องถิ่นปัตตานีความยาวจากปลายสุดถึงด้าม เก้า เมตรใบหรือตากริชเก้าคดน้ำหนักของใบกริชตากริช ดำเนินการสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอกะพ้อในเทศกาลปี Amazing Thailand ปัจจุบันได้นำมาติดตั้งหน้าที่ว่าการอำเภอกะพ้อเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของชาวอำเภอกะพ้อ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบความท้าทายมาร่วมผจญภัยเขามะแนดาแลมีกิจกรรมมากมายเช่นโหนสลิงระยะทาง สี่ร้อย เมตร กินบุฟเฟ่ผลไม้ตามฤดูกาลทุเรียนบ้าน หนึ่งร้อย ปี มังคุด ลองกอง นอกจากนี้ยังมีการเล่นรถล้อเลื่อนไม้รถฟอร์มูล่าโบซึ่งการบังคับรถไม้ถลายลงจากเขาตามเส้นทางเขาทุเรียนระยะทางประมาณ สามร้อย เมตรบนเทือกเขามะแนดาแลหมู่ที่สอง ตำบลป่องหอย อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี
ของดีๆมีที่กะพ้อ ยนต์นกเงือก ชมทะเลหมอก เล่นน้ำตกนาวิน ปีนป่ายโหนสลิง ปิดด้วยฟอร์มูล่าโบ
พบกันที่อำเภอกะพ้อนะครับ